ใช่เลย
แกง
ด้านนึงอยากให้ไปอยู่ตรงตรงแถวไอ้ปั๊มน้ำมันที่เป็นไก่ทอดเทพาแต่ไม่ต้องมีชื่อคนนะเดี๋ยวทำทีเดียวให้ขอบไปเลยนะไอ้ตัวนี้อันนึงนะ นะก็จะให้มาคนละชุดคนละชุดบวกเก้าอี้สำหรับตังตรงนี้สินค้านะเขาเรียกว่าเป็นเป็นแบรนด์มีตาของเราเลยซึ่งเราใช้ชื่อว่าไก่ทอดเทพานะครับไก่ทอดเทพาด้านนึงแล้วเนี่ยด้านนึงก็จะติดให้ที่นี่ทั้งหมดแหละนะมามาไล่คนแหละแต่ตอนนี้ต้องการให้ชัด นะเพราะว่าตัวนี้มันไล่แล้วมันอันตราย นะครับนะอีกจุดหนึ่งที่เราจะถ้าเราจะขายโปรโมทเนี่ยมันต้องขายความแตกต่างสุขภาพของเราสุขภาพไม่มีหนังน้ำมันเนี่ยนะไปช่วย อ่าต่อไปก็จะต่อ อ่าล่าสุดเลยอยู่ในยาถนนห้าสี่เองเพราะว่ามันเป็นการโฆษณา
ค่ะข้างเลยข้างเลยข้างเลย
อันนี้จัดการให้เอง
ไฟเทพาไม่มีระเบิด โบโบมี
แกงข้าวแกงค่ะ Nasiเลย nasiเลย nasi ข้าวแกงข้าวแกงครับ
เอาไก่อย่างเดียว
ได้แล้วเดี๋ยวผมจะ
เอาไก่อย่างเดียวครับไก่อย่างเดียว
เอาในเอาขาหรือเอาหน้าอก
รวบเดี๋ยวจะรวบ ไอ้นูทำอะไรไอ้ตัวที่เก็บอะไร
มีทำกลองให้ทำ